พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ
ช่วยด้วย แค่1 วินาทีก็เรียกร้องความสนใจจากซอมบี้ที่อยู่ไกลไปตั้ง500 เมตรได้ ตั้งแต่ได้ยินเสียงจนถึงตอนรวมตัวกัน ใช้เวลาเพียงแค่5 วินาที อย่านะ ขอร้องละ ฉันยังไม่อยากตาย สุฟ3 วิ 2 วิ 1 วิ ขอร้อง พาฉันไปด้วยเถอะ ขอร้องละ น่าเสียดาย คุณไม่มีโอกาสได้ไปแล้ว อย่าทิ้งฉันไว้นะ คุณหนู นั่นคุณหรือเปล่าครับ ในที่สุดก็หาคุณเจอสักที ที่นี่อันตรายมาก เชิญรีบมากับผมดีกว่า ผมจะปกป้องคุณ ออกไปจากที่นี่ให้ได้เองครับ ติดเชื้อแล้วเหรอ บ้าชะมัด ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ มูซาง ชีวิตของนาย หมาป่าสีขาวจะช่วยเอาไว้ จากวันนี้ชีวิตของนายจะไม่เป็นของนายอีก นายจะต้องปกป้องดูแลความปลอดภัยให้ปายจื้อลูกสาวของฉัน นายมีชีวิตเพื่อเธอ และตายเพื่อเธอเช่นกัน นี่คือความหมายทั้งหมดของชีวิตนาย มูซาง ชีวิตของนาย นายก็ต้องใช้เพื่ออยู่กับตัวเอง อย่าทำเพื่อกลุ่มหมาป่าขาว และก็อย่าไปทำเพื่อใครทั้งนั้น ปายจื้อ สุดท้าย ฉันก็ปกป้องอะไรไม่ได้เลย พึ่ง ปายจื้อ ยืนยันติดต่อผู้แปลงสำเร็จ ระบบอีเดนเริ่มทำงาน ความรู้สึกแบบนี้มือของฉัน ก่อสร้างท่าเรือสำเร็จ นี่มัน คืออะไรกันเนี่ย คุณปายจื้อ คุณยังจำผมได้ไหมครับ ว่าผมคือใคร ถึงปายจื้อจะไม่มีคุณสมบัติในการลุกแล้ว แต่สติก็ยังไม่ฟื้นดีเหมือนก่อน หรือว่านี่จะเกี่ยวกับมือแปลกที่มันปรากฏขึ้นมากระทันหัน หือ นี่คือ เส้นสีฟ้าเหรอ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่มันสามารถควบคุมการกระทำของคุณหนูได้ อัตราการซิงค์ ที่นี่คือ ปลายจือ ต้องเป็นคุณหนูปลายจือแน่ๆ ฉันสัมผัสได้ถึงการมีเธออยู่ เหมือนจะหลับไปแล้ว แต่ยังไงซะก็ยังไม่ตายแน่นอน คุณหนู ผมจะต้องตามหาวิธีมาช่วยคุณให้ได้แน่นอน ผมจะไม่มีวันลืมแน่นอน คุณหนูไม่สิปลายจือ คุณคือความหมายทั้งหมดของชีวิตของผม สัตว์ประหลาด หาสัตว์ประหลาดเจอแล้ว สัตว์ประหลาด พวกนายก็เป็นสัตว์ประหลาด พระเจ้าโปรดประทานลูกหลานของท่านที่โชคร้ายของท่านได้หลุดพ้นด้วยเถิด พระเจ้ายุ่งมาก เขาช่วยแกไม่ได้หรอก ไม่ฉันน่ะทำให้แกหลุดพ้นจะดีกว่า เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกัน แต่มาพูดว่าปลดปล่อยคนอื่น คนที่ทำให้โลกนี้บริสุทธิ์ได้มีแค่ฉันเท่านั้น ผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้า คนพวกนี้โดนซอมบี้กัดเหมือนพระเจ้าเสเพนี่หมด ดูเหมือนเรื่องที่จะกลายเป็นซอมบี้ไม่ช้าก็เร็ว เราควรมีศรัทธา บททดสอบของพระเจ้าได้อยู่ตรงหน้าแล้ว ไปฆ่าปีศาจให้ตายซะ ให้เลือดของพวกมัน มาทำให้พวกเราบริสุทธิ์ซะ ฆ่าพวกเขา บ้าจริง นี่ฉันน่ะเป็นอะไรไปเนี่ย เป็นเพราะเธอยังไม่กลายเป็นซอมบี้สมบูรณ์ ก็เลยลังเลเหรอเนี่ย ไปจื้อ ไอ้บ้าเอ้ย พวกนายทำอะไรนะ รีบไปฆ่าพวกมันซะ ไม่อนุญาตให้ถอย นี่คือจุดประสงค์ของพระเจ้า ให้พวกเรามาช่วยเจ้าหมอนี่สักหน่อยเถอะ ไปจื้อ